ช่วง Start Stock.
สวัสดีค่ะพี่ตัวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับสวัสดีครับพี่ๆนักลงทุนครับผม
มาพี่ตัววันนี้มีอะไรมาฝากพี่ๆค่ะ
วันนี้ต้นจะมาพูดถึงเนื้อหาที่ต้นได้ลงไว้ใน EP ที่ 4 ในเพจของ
ค่ะ
BRP Investing นะครับจะพูดถึงหุ้นประเภทหนึ่งที่อ้างอิงถึงทฤษฎีของปีเตอร์ลินช์แล้วกันครับผมที่เขาได้จำแนกหุ้นไว้
ค่ะ
6 ประเภท วันนี้ต้นจะขอมาพูดถึงหุ้นประเภทที่ 1 ก่อนนะครับก็คือ
ค่ะ
หุ้นโตช้า
ค่ะ
ครับผมว่าหุ้นโตช้า มีลักษณะเป็นยังไงมีจุดสังเกตยังไงและกับเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหน นะครับผม
ค่ะ อืม
ครับผม
เอาเลยค่ะ
แต่ต้องขออนุญาตเริ่มเลยนะครับพี่
ค่ะค่ะ
ครับผมหุ้นโตช้าเนี่ยจุดสังเกตของหุ้นโตช้าก็คือหุ้นโตช้าเนี่ยจะ ส่วนใหญ่เนี่ย มักจะเกิดกับอุตสาหกรรมที่มันถึงจุดอิ่มตัว
ค่ะ
นะครับมักจะเป็นอุตสาหกรรมที่เขาทำมานานนะครับพี่ม่อน
ค่ะ
อย่างเช่นแบบเขาเคยทำกิจกรรม ทำอุตสาหกรรมมานานๆแล้วแบบ
ธุรกิจ อืม
ธุรกิจที่แบบโตแบบเร็วๆมากๆแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วแบบ ถึงจุดอิ่มตัว
เอ้ยเช่นโรงไฟฟ้าแน่เลย
และไม่โต และเราไม่โตต่อแล้วเราไม่พัฒนาไม่อะไรด้วยก็คือแบบ
<laughs> ค่ะค่ะ อืม
ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผลประกอบการของเขาเนี่ยจะโตแบบ โตแค่ปีละนิดปีละนิด ปีละนิดเขาให้คำจำกัดความไว้ว่าโตแค่ประมาณปีละประมาณ 3-4% ประมาณเนี้ยหุ้นที่โตประมาณนี้จะจัดอยู่ในกลุ่มของหุ้นโตช้า
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับอาจจะมียอดขายทรงๆกำไรอาจจะมีการเติบโตบ้างแต่จะโตไม่มากนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วอีกจุดหนึ่งคือจุดสังเกตของหุ้นกลุ่มนี้ มีวิธีที่นักลงทุนจะสังเกตยังไงคือ หุ้นกลุ่มนี้มักจะถูกเทรดด้วย PE ที่ต่ำและ book value ที่ต่ำนะครับเราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆแบบช่วงเกิดวิกฤตเดี๋ยวเฮ้ย
ค่ะ อืม
book value ต่ำ book value ต่ำหุ้นตัวนี้ต้องซื้อแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่บางทีเราต้องดูด้วยว่าพอ book value มันต่ำเนี่ย มันต่ำเพราะอะไร ครับต่ำเพราะ ตัวมันสมควรจะต่ำจริงหรือเปล่าหรือว่าต่ำเพราะเกิดวิกฤตมันก็เลยต่ำอย่างหุ้นบางตัวที่เกิดว่าต่ำเพราะแบบตัวมันสมควรจะต่ำเพราะว่าธุรกิจไม่มีการ เปลี่ยนแปลงรูปแบบไม่มีการเติบโตเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มเนี้ย PBV ก็คือ book value เนี่ยมันจะต่ำนะครับคือมันจะต่ำและมันจะต่ำลงไปเรื่อยๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับพี่ม่อน
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วนักลงทุนกลุ่มไหนที่เหมาะกับหุ้นประเภทนี้นะครับจุดสังเกตของหุ้นประเภทนี้อีกข้อหนึ่งคือหุ้นกลุ่มนี้จะจ่ายปันผลค่อนข้างสูง
ค่ะ ค่ะ
นะครับจ่ายปันผลสูงแล้วก็เติบโต เงินปันผลเนี่ยจะจ่ายในอัตราที่สม่ำเสมอ ครับ
ค่ะ
หุ้นกลุ่มนี้จะเหมาะกับนักลงทุนประเภทที่ ลงทุนแล้วไม่ต้องการสูญเสียเงินต้น
อืม
แต่ต้องการได้รับเงินปันผลในอัตราที่สม่ำเสมอไม่ต้องการความหวือหวาของราคาไม่ต้องการแบบที่เขาเรียก capital gain ก็คือแบบการเติบโตของราคา ราคาขึ้นหุ้นขึ้นอย่างนี้เขาไม่ต้องการแต่ต้องการเงินปันผลในอัตราที่สม่ำเสมอ
ค่ะ อืม
นะครับนักลงทุนที่แบบมีสมมติมีเงินเย็นอ่ะมีเงินเย็นแล้วต้องการเงินที่แบบเงินปันผลปีละ10%หรือ
ค่ะ
12-13% เนี่ยแต่เหมาะกับหุ้นโตช้า
ค่ะ
นะครับ
อ่า โตช้าเหรอ 10 12 3% ต่อค่ะพี่ตัวต่อค่ะ
ครับผม ไม่อันนี้คือเงินปันผลนะครับพี่แต่กิจการการเติบ
อ๋อเงินปันผลแต่ไม่ใช่โกรท
ใช่ครับ
ค่ะเชิญ
growth จะแค่ประมาณปีละ 3-4% ครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่แบบขาดตกบกพร่องไม่ได้เลยที่เราต้องตามเคสตลอดก็คือเรื่องของ กำไรแล้วก็ผลประกอบการของบริษัท ครับเพราะว่าถ้าพี่เลือกจะลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ต้อง
อืมค่ะ
ดูแลเรื่องของผลประกอบการอยู่เสมอ
ค่ะได้ค่ะ
นะครับเพราะเมื่อไหร่ที่แบบเงินปันผลเริ่มลดลงอัตรากำไรเริ่มลดลงเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าหุ้นตัวนี้ไม่มี growth แล้ว และแนวโน้มของกำไรแนวโน้มของเงินปันผลเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆ ที่พี่อาจจะต้องพิจารณาเปลี่ยนตัว
ค่ะ อืม
หรือว่าอาจจะเลือกไปเล่นหุ้นกลุ่มอื่นที่ มันให้ผลตอบแทนมากกว่านี้
จ้ะ
ครับผม
ต้องเป็นคนนิสัยใจเย็นๆแล้วก็ไม่ชอบตื่นเต้นเร้าใจนะคะซื้อแล้วปลอดภัย
สิ่งหนึ่ง ใช่ต้องเป็นคนที่แบบใช่ครับพี่มอนต้องเป็นคนที่แบบมีเงินเย็นแล้วต้องการผลตอบแทนเป็นเรื่องของเงินปันผลอาจจะ
อืม
ยอมรับการสูญเสียเงินต้นได้บ้าง แต่ไม่มาก
อืมค่ะค่ะ
ครับผมไม่ได้ความเสี่ยงงั้นแต่พูดง่ายๆครับ
ค่ะ ก็
อันนี้
นี่ก็คือข้อมูลที่พี่ตัวมาฝากนักลงทุน Star Stock สำหรับนักลงทุนที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะก็ลองดูนะคะ
ครับผม
สำหรับ
เป็นหุ้นประเภทหนึ่งครับพี่ม่อนแต่จริงๆปีเตอร์ลินเขาจำแนกหุ้นไว้หลายประเภทมากแต่อันนี้เป็นหุ้นประเภทหนึ่งที่ปีเตอร์ลินจำแนกไปก็คือหุ้นโตช้าเหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการเงินปันผลที่
ค่ะ ค่ะ
ตอบแทนได้แบบสม่ำเสมอ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะพี่ตัวขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับเรื่องราวข้อมูลความรู้ตรงจุดนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ เรามาเริ่มเรื่องราวในเรื่องราวของเทคนิคเบื้องต้นนะคะพี่ตัว
พรุ่งนี้จะมีคอร์สปูพื้นฐานที่ออฟฟิศครับพี่ม่อนก็มีพี่ๆนักลงทุนที่จะเข้ามาเรียนด้วยกันแต่ว่าจริงๆก็อยากให้พี่ๆได้เข้ามาเรียนกันคอร์สนี้เพราะว่าเป็นคอร์สที่ดีมากเพราะว่าไม่ว่าเราจะเรียนคอร์สอะไรที่แบบ
ค่ะ
เป็นเทคนิคที่มัน advance กว่านี้
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องมีรากฐานที่มันแข็งแรงคือถ้ารากฐานเราแข็งแรงเนี่ยเราไปต่อคอร์สไหนก็ได้แต่ว่าจริงจริงๆจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก
อืมก็ดีนะ
นะครับ
พรุ่งนี้
ครับ
ทีมงานเรา10 คนก็ต้องนั่งเรียนอย่างตั้งใจด้วยนะพี่ม่อน
ครับผม ได้เลยครับพี่บอลครับผม
บังคับทุกคนมานั่งเรียนด้วยเลยนะฮะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับพี่ม่อนครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณสุขครับสวัสดีครับ
ค่ะติดตามStar Stock กับพี่ตัวชิตวีทุกวันศุกร์นะคะนักลงทุน มา ช้าๆ แต่มาแบบเนื้อๆให้กับนักลงทุนทุกสัปดาห์นะฮะก็นักลงทุนที่เป็นมิตรรักFC ทั้งเอ็ดเวิร์ดกับพี่ตัวก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้สองหนุ่มนี้ได้นะฮะก็จะเติบโตไปด้วยกับนักลงทุนนั่นเองนะฮะฝากสองคนในอ้อมอกอ้อมใจนะฮะ FC Business Line and Life ด้วยนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน
ช่วง Start Stock.